สวัสดีครับผมเช่นเคยก็กลับมาใน ไม่ใช่ผมไม่คิดจะลงนะ แต่ผมจะอัปเกรด นี่ครับผม เป็นการอัปเกรดตู้ชั้นวางหนังสือใหม่อีกแล้วนะครับผม คราวนี้ครับผมมันมารูปแบบที่เรียบกว่าเดิมนะครับผม แล้วก็มี เพิ่มมหาวิผนึกมารเล่ม 12 และ 14 นะครับผม รวมถึง 13 ด้วยนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเล่มนี้นะครับผม ใช่การ์ตูนเรื่องนี้ผมจะสะสมนะตั้งแต่ เล่มล่าสุดเลยครับ เล่มจบเนาะตั้งแต่ตอนจบเลย ยังไม่รู้ว่าจะ เล่มจบจะมาตอนไหนนะ แต่กะว่าจะจบเล่มที่ 25 26 เลยครับ เพราะว่า เรื่องมหาวิผนึกมารมันจบเร็วเนาะ เพราะว่า ดาบพิฆาตอสูรก็เป็นเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันจบที่เล่มที่ 23 ใช่ไหม แล้วมหาวิผนึกมารก็ต้องจบประมาณ 26 เนาะโอเคไม่ต้องพูดละ พูดเรื่องชั้นหนังสือดีกว่า ส่วนดาบพิฆาตอสูรกับวันพีซนะครับผมดาบพิฆาตอสูรเล่มที่ 22 และวันพีซเล่มที่ 96 นะครับผม ก็จะวางที่ชั้นบนสุดเนาะส่วนชั้นกลางนะครับผมก็จะมี มหาเวทผนึกมารเล่ม 1ถึงเล่ม 14 นะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 15 16 17 ละ 17 เล่มนะครับผม ส่วน 3 เล่มที่เหลือ 15 16 17 เนี่ย จะไม่ได้ซื้อนะครับผม เดี๋ยวผมอ่านให้เสร็จก่อนแล้วค่อยซื้อ นะส่วนชั้นต่ำสุดนะครับก็จะเป็นชั้นว่างครับผมที่เอาไว้เก็บ My Hero Academia เล่ม 1ถึงเล่ม 2 นะครับผม เป็นการอัปเกรดนะครับผมเพื่อให้ ชั้นวางหนังสือเนี่ยมันจะมีว่างขึ้นนะครับผมใช่ครับมันจะมีว่างขึ้น โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ครับเป็นการ อัปเดตเฉยๆนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย